สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เปิดให้บริการตามปกติหลังจากหยุดไปในช่วงโควิด -19 โดยในช่วงนี้บรรยากาศภายในสวนก็ยังคงมีอากาศเย็นสบายและธรรมชาติสวยงามร่มรื่น อย่างเช่นที่โซน Canopy Walk ซึ่งเป็นทางเดินศึกษาธรรมชาติสูงเสียดฟ้า ระยะทางไปกลับ 500 เมตร ซึ่งตลอดทางเดินนั้นจะตัดผ่านเส้นทางของป่าไม้ใหญ่ที่สามารถสัมผัสความเป็นธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ เพราะทางเดินเป็นลวดกรงเหล็กที่สามารถมองลอดออกไปชมวิวธรรมชาติได้ และจะมีโซนชมวิวที่เป็นกระจกอยู่ทั้งหมด 4 จุดด้วยกัน สามารถมองเห็นวิวภูเขาและต้นไม้ใหญ่ได้แบบพาโนรามา และเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 ในโซน Canopy Walk มีการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวไม่เกิน 100 คนต่อครั้ง แต่ไม่จำกัดระยะเวลา สำหรับในเดือนแห่งความรักแบบนี้โซนที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ Rose Garden หรือสวนกุหลาบแห่งรัก ซึ่งขณะนี้ดอกกุหลาบกำลังแข่งกันเบ่งบานอวดโฉมสะพรั่งในสวนที่อบอวลด้วยกลิ่นหอม และมนต์เสน่ห์ของดอกกุหลาบกว่า 65 สายพันธุ์ เราจะได้เพลิดเพลินกับความสวยงามและสีสันที่หลากหลายของดอกกุหลาบ อย่างเช่น กุหลาบควีนสิริกิติ์ซึ่งมีดอกสีเหลืองขนาดใหญ่ กุหลาบจุฬาลงกรณ์ซึ่งเป็นกุหลาบไร้หนามดอกสีชมพู กุหลาบจัสโจอี้ซึ่งมีดอกสีส้มอ่อนหรือสีโอโรสเป็นต้น และจุดไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็คือโซนเปิดใหม่ค่ะ ชื่อว่า 4D Museum โดยภายในนะคะก็จะมีการแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับพืชกินแมลง ที่เราสามารถพบได้หลากหลายในระบบนิเวศทั่วทุกมุมโลกค่ะ เพียงแค่เราโหลดแอปพลิเคชัน 4D นะคะ เราก็จะได้ภาพสวยๆ แบบนี้ค่ะ เมื่อเข้ามาภายในพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติในโซน 4D Museum เราจะได้พบกับนิทรรศการสวยสังหาร เป็นการวาดภาพของพืชกินแมลง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพืชกินสัตว์ ที่เราสามารถพบได้ในหลากหลายระบบนิเวศทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นหม้อข้าวหม้อแกงลิง หยาดน้ำค้าง กาบหอยแครง เป็นต้น หากดูด้วยตาเปล่าก็จะคงคิดว่าเป็นภาพธรรมดา แต่หากเราโหลดแอปพลิเคชัน 4D ซึ่งจะมีจุดให้เราได้สแกน เราก็จะได้ชมรูปภาพในรูปแบบสีมิติ สนุกสนานไปกับการถ่ายภาพสีมิติและคลิปวิดีโอพืชกินแมลง รวมทั้งสามารถดาวน์โหลดคลิปวิดีโอและภาพถ่ายที่ประทับใจ เพื่อแชร์ส่งต่อความสุขถึงเพื่อนๆได้อย่างทันที และเพื่อความสบายใจของนักท่องเที่ยวในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทางสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ก็ได้สร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวด้วยมาตรฐานชา โดยขอความร่วมมือให้นักท่องเที่ยวทุกท่าน ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด โดยการสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกคน พร้อมทั้งตรวจวัดอุณหภูมิ ลงทะเบียนใช้แพลตฟอร์มไทยชนะ เว้นระยะห่างทุกจุดที่ใช้บริการ และจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้าชมสูงสุด 1,550 คนต่อช่วงเวลา รวมถึงมีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์ จุดล้างมือ และทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคอย่างต่อเนื่อง สำหรับใครที่อยากมาสัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงาม พร้อมชมความตื่นตาตื่นใจในโซนต่างๆ อย่าลืมปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ พงศกร วุฒิเดชถ่ายภาพ ประสิตาช่วยประดิษฐ์ NBT เชียงใหม่ รายงาน